เราก็ทราบดีแล้วนะครับว่ากรอบความคิดของเราความคิดของสำนักงานกคศท่านก็ทราบนะครับว่ารัฐบาลเองก็มีนโยบายในรัฐบาลดิจิทัลส่วนราชการดิจิทัลต้องใช้เทคโนโลยี ในการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้น PA ก็เกิดจากกรอบความคิดเกิดจากนโยบาย เราคงได้ยินคำว่า back to school ช่วยกันมาที่โรงเรียน หรือเราคงได้ยินคำว่า focus on classroom เราต้องอยู่ที่โรงเรียนกันแล้วนะครับ แล้วเราก็มีกรอบความคิดว่า 3 เนี่ยครูคือกุญแจสำคัญเขาเรียกว่า teacher as a key of success นอกจากนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงคุณภาพผู้เรียนเนี่ย เกิดที่โรงเรียน โรงเรียนก็เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ฉะนั้น ประเด็นแนวคิด 4 ด้าน 4 เรื่องเนี่ยจึงเป็นประเด็นที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการ ใช้ระบบการประเมินแนวใหม่ที่ PA เพราะฉะนั้นตัว PA เองเนี่ยเรื่องเราก็ทราบนะครับ ตั้งแต่ 1 ตุลา 2564 เป็นการกคศให้ความเห็นชอบอนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการการประเมินวิทยาแนวใหม่ก็เรียกว่า PA แล้วเราก็มีระบบ DPA แล้วเราก็มีองค์กรที่เกิดขึ้นเมื่อ 1 ตุลา 64 เราก็เริ่มที่ 1 ตุลา 65 นะครับ คุณครูก็ส่ง คำร้องคำขอเพื่อเลื่อนเพื่อขอมีวิทยาฐานะ ตั้งแต่ชำนาญการชำนาญการพิเศษนะครับขึ้นในระบบ อาจจะมีคำถามหลายคำถามที่ว่าทำไมถึงยังไม่ได้รับผลอะไร เราก็บอกว่าช่วงตุลา 65 เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรได้ให้ความเห็นชอบอกสเขตพื้นที่การศึกษา เพราะฉะนั้นกว่าจะได้อกสเขตพื้นที่การศึกษาก็ต้นมีนาหรือกุมภามีนานะครับ นี่ก็คือได้องค์คณะบุคคล เพราะฉะนั้นองค์คณะบุคคลกับ DPA มันก็จะเชื่อมโยงกัน เดิมทีเราวางระบบไว้ที่ 77 แห่งเป็น 245 เขต เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าระบบนี้จะเป็นระบบที่ ได้รวดเร็วสะดวกขึ้นนะครับ แล้วเราก็ทราบว่านะคุณครูเองก็เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำจากว21ว17 มาสู่ว PA ที่สะดวกมากขึ้นนะครับ ใช้ดิจิตอลใช้เทคโนโลยีในการที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือประเด็นท้าทายพอประเมินแต่ละรอบ แต่ละรอบแล้วแต่ละปีก็มีระยะเวลาของการประเมิน มีกรรมการประเมินที่ชัดเจน รวมถึงประเมินเสร็จแล้วก็ใช้เลื่อนของเลื่อนเงินเดือนได้ด้วย เรื่องของคงวิทยาฐานะด้วย และที่สำคัญก็เลื่อนวิทยาฐานะหรือขอมีได้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น PA เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในยุคของปัจจุบัน